แล่นไปเบิ่งโทรศัพท์
ให้อยู่รถเข็นเก็บกระตุกน้อยนะพวกกระตุกแก้วกระตุกไอ้นะ แล้วล่ะก็เก็บกวาดพี่น้องบ้านนี่ ออกมาก่อนยิ้มเอ้ย ยิ้มยิ้มออกมาก่อนยิ้ม ออกมาซะก่อน เก็บนะแม่บัดนี้ผู้ไปเก็บน้ำทางบักอี้ผู้มา ไปเก็บทางบักอี้ผู้มา นิ่ม ผู้เก็บเบิดน่ะกระตุกกวดแก้วมือน่ะ เก็บใส่เก็บใส่โลด แม่อันไปใส่บ่มันคือไหแท้บักอันนั้นน่ะ
โอ้ยน้องไปบักบักได้ไปจับโหลดอยู่น่ะ บอกว่าให้เก็บน่ะ
คนเว้ากันแล้วก็อยากไหล โอ้
เออมันคิดจะกินหมอ เล่าบ่ได้กินนะพี่เล่ากินไก่สิ่งยังบ่จะกิน เออมันใจอยู่
เออ มาแล้วจังแยกเมียน แล้วจังแยกฮะ เก็บรถมันแปลนน่ะ มันร้อนมากเลยวันนี้ ร้อนที่สุด
กำลังพันไม่เท่านะ
พันไม่ใช่นะ
พันในแรกลง
อ้าวรับเลยถูก
มันเย็นนี่
เออที่อยู่ห้อง
ป้าดถูก
พี่ช้างหมาหน่อย แม่เอาให้
ฮะ
เป็นบ่ยา
สีนะ
พอนี่
ไพ่เห็นคาตั้งเกาะเฮา
เสาใส่เชิง
มึงเอาขามึงเอาขามา
ไปดีไปลูกมาแม่ลูกอ่ะ
จ้าเขาลืมไม่ใช่กระทะ
เสาใส่ เสาใส่มือเสานี่เลยสีเช่น
อึ้งน้อยขึ้นได้เอ้ยนะอึ้ง อึ้งเอ้ย แล้วคาตั้งเกาะให้เช้าเนี่ยนี่นี่
มึงบอกมึงบอกกินแกงหน่อไม้มา
คิดว่าแน่นี่คาตั้งเกาะนี่ ตั้งในเฮือนใหญ่นี่
ตั้งนั่นนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งดูตั้งนั่น
รับไปนี่ไปหน่อยหนึ่ง
ไอ้เคียมได้จ้ะ
โยกินแต่ก่อน
มันเอามากิน
เอาเด้อเอาเด้อสดได้หลายแล้วยั่งอยู่หมอ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ตื่นเลยแหละ
โลดไปเลยจ้ะคือมือเอาขา
โลดเท้านี่
โต้มาคือมือเอามา
ดาวไปเอาให้มันเท้าหน่อยดาว นี่นี่นี่
ใช่ล้างก็
นี่มาตอนมัน
มาโดดไปเถา
เจตอดอ่ะโซ่สองเถื่อ
ก็ซีนอนบ่นอน
เจตอดเอ้ยผัวตาม
โอ้นี่ไปใส่
มาตาม
ตามทั้งเอื้อยทั้งน้องอู้ยนะ
ไปสิลงวัด
ประวัติ
กินห่านซะเฮ้ยเอ้ย
หัดกินมันอิ่มจะเมื่อตอด
บรรลาชื่อมานะ
อืมน่าหักนิสัยนั่นพี่ใหญ่นะ
อืม
ลูกเมียไปใส่มันหักจีบโทษดอก
บรรลาชื่อมา
อืม
ดำมากกันเลยตะกี้กันนะ
อืม
ย่านจะใส่บักดำนะ มันมีกินมีหยังกับย้อนทางนี้แล้วไปเคยใส่ร้านพี่นี่
เมียงามคือยายแปรเด้เอื้อยกับน้องเนาะ ก็เป็นห่วงเมียน้อยนึงเรา
นั่นบอก มียังน่ะมึงจะไปเอาหยัง เอาเนี่ยกินบอก ขึ้นไปหา
เออเขาผมท่านอะไร
ตักเอามันบ่ทันมีหยังก็เอาแกง
มันซื้อเมื่อสบายซีนะ
เฮ้ย
บอมันจะเป็นตักเอาต้ม ลุงเล่น ห้องเรามากินเนี่ยปอก
เอาเว้ย
แวเด้อแวเด้อ แว
เออเนาะ
เราบ่กินนะแกงหน่อไม้นะ
เรียนมากเลย
รุ่นเข้าเจ้านะเข้าเจ้าบ่ค่อยสิมักแกงหน่อไม้ปานใดดอกเบิ่ง
โอ้ยกระต้มกับกระดูกนะนะแก้วกินไปอยากตัว
จ้าเมียมาแล้วผมว่า
ร้อยเอาให้ เรื่องอะไรก็บ่อื้อน่ะ
อยากซื้อกันบ่
อุ้ยบักมี่หอมกุ้มกุ้ม ว่ากูพันเขาขายบักมี่อยู่
ว่ามันสุกมันสุกจนเบิดกินจนอย่าเบิดเลย
เนาะ
หน่วยนี่คือหวานแท้
มันเป็นกิน
มันมันสุกแห้ง
ลาบกินแล้วแกงใหม่ต่อ บายบายมาตั้มหุ่งอีกกินไป
ถิ่มไป ถิ่มในก็ยังเอาปักถิ่มนี่มันเหนียว
ช่วย
ถูกกับมี่
อืม จ้อย เมื่อวาน
ใส่ละลายบ่
เมื่อวานมันกินบ่ได้เลยกินได้
ได้ว่าง
ของกู
เดี๋ยวมันสิตายบ่เนี่ย
นี่ก็
เดี๋ยวมันสิตายบ่แล้วอ่ะ สี่ห้ามื้อบ่ได้กินข้าวเช้า
ว้ามันจะสดไล่ถวยไล่บ่วงจะตามลูกมึงหวาน
ก็หาเก็บเอาแต่ในมีก็ ในมีแล้วมันต้องไปกินนะ ไม่น้อยนะ
ก็ไหนเชียร์บ่วงลงมาไหน
โอ้ยเสียใจบ่วงเนาะ
กูด้วยจะเก็บไว้เป็นไปบ่หรอก
อีน่าจะได้บ่วงมึง
บ่สิ
ไปไหมลูก
เอาบ่วงลงมาเด้อ
จะได้บ่วงบ่หำ
บ่วงบ่วง
อีกูรู้ว่ากูดอกไม้จะได้บ่วง
เอาอยู่ในกระสอบคนเด้อบวงเก่าเขาเคยเสิร์ฟผม อันต้นนี้เขาล่างเขาจะมีอัน
แม่กับลูกก็จังใหญ่เนาะโอ้ย
เอาให้มันเฮ้ยอันเพชรนะใหญ่ ฮะ อันเถอะต่อมือมันไง หน่อยนะ
เออบางน้อยๆนะแม่น
เออเนี่ยแบบแบบแบบ
เจอออกเจอออกให้เขาน่ะ
ที่แรกก็สิไปแห่บังไฟบ้านน้ำบ่อยพี่น้องเอ้ย
คุณมองไพ่ด้วยนะ
บุญอันแห่ปราสาทผึ้ง บ้าน
บุญอยู่บุญอันนั้นเด้นะ
บุญอยู่สะพานคาน
อันนั้นน่ะ
พายน้ำล้น
อืม
พายน้ำโลก
แล้วเราเคยจัดบังไพ่ซ้ำมือซ้ำคืนหรือเปล่า
น้ำรถ
อันนั้นบางเดียว
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
ตักให้นะ
เยอะเยอะ
ตอดให้กว่ามัน
ตาย
มือมือ
ตักให้นะเอา
ตกหันตกนี่
อย่า
เออเอาบ่วงนะตักให้โลดตักให้เบิดนั่น
ตัก ตักเอาให้เบิดน่ะ มันเบิดกัดขึ้นไปเอาอีกเออตักเอาให้มันยังย่านบ่อิ่มแต่สิบกุสี่ปีเดียว เออตักเอาให้
บอนได้มาอื้อได้มาจะใส่ อื้อใหญ่นะ
อันนี้
เบิดแล้วเบิดแล้วบาดนี้
ไม่ต้าน่ะ
หน่วยสามสิบพัน
อ้าว
ก็มาได้สิบห้าเอาแน่ไปผูก
บ่ได้พาแล้วก็สิซื้อลงไปกินปากเซ่
แกลงปักเซ่
ยิ้มยืดไปใส่ยังอีกแล้ว
น่าถือถ้วยเว้ย
ไปผ่าอยู่ปักเซ่เดี๋ยวเอาในมันมา
ได้หรอก
คือสะแต่เนาะจังหน่อย ปะตักข้าวต้มกะซ่า
ยาละร้านเคยนะ บ่
ฮะ
ยาแล้วนะ
อารมณ์เสียแล้วเรา
จักหน่อยกับมันเอาลงมา
จะห้าด่านะว่า
บ้านบ่
กินบ่ได้ด่า
นะ
อุ้ย
ยังบอกไปลาบเอาบ่
ลาซีนนะ
ไป ขึ้นไปหาลาบเอา
นี่ไหม
ลาบขาวได้
นี่ไหม
อิ่มเลย
ตอนใหญ่ไปไว้
มือหนึ่งเว้ย
โอ้เช็ดจะเสือไอ้
คักไปเพื่อน
หักขนาดเลยลูกเช็ดตัดแต่
มาห่างกับโต๊ะอ่ะพี่ มาเอาแก๊สเถือโต๊ะอ่ะ
มันตัวเลยนะมันแสบ
มันเอ้ยนะมันอีกเป็นคนหน่อยมันเนี่ยนะ
เอาเอามันมาอื้อมัน นะ
เฮ้ยอิ่มแล้วเฮ้ยมันต้องเอาลงมากระยา
ไปบางกอกเลย
เพื่อเพื่อผู้อยากวะ
เออเจอมีผู้ยา อันนี้สวนเจียว
มา ยกได้
ทางคือแบบนึง
แล้วมันไล่เขาบอกกินบาน
เป็นทาง
เอาโทรศัพท์ให้ไหน
เด้อนะ
เอาในดาว
อืมเขามากินหมออื้อเนาะพวกนี้ นิดหน่อย
อืม
จะมีดี
เห็นยังกับคุณก็
เป็นผู้นู้นผู้หน่อย
อึ่งอ่างไปเอาน้ำมากินนะครับมีทั้งนะ
มันเสียบ่
อืม
มาสร้างขวด
กูกินเบอร์ละคนละขวดก็มีอ้ายของได้
นี่บ้านน่ะนะคะ
กินแล้วก็รับ กำลังสิพันไอ้บูบอกว่าฟูกลูกลูกลูกเลยเป็นบ้านอนมางูมือเรียกพ่อบ้าคนแบบเต็มเลย โอ้ย
มาหลายขวดเลยล่ะ
แต่ห้าวอย่างเงี้ยเคยเป็น
อืม
บ้าลูกลูกพูดที่
แล้วก็ลุกลุกลุกก็ใส่แบบลุกลุกขึ้นมาเรียกว่าเห็นคนยืนเต็มอยู่
อืมเจ้าก็มานอนนั่นนี่
นี่นอนนะนี่
อืม
กินมากระทินแล้วก็นอน
ของข้ายงอันผ้าขาวลงมาข้าเราได้ปลุกลูกเลย
เออ
นอนไวๆนอนรับไวๆคือว่า
ว่าย
จะคอยเมื่อวานนี่นะเขาไปนอนเนาะฮะ
เออ
นอนเล่นก็ว่าใจอยู่บอกว่าหลับจะหลับตอนใด
ต้องห่วงลงมา
ยัง
อยู่ค่ำอ่ะ
เออเอามาเบิ้ลแพ็คกันเลยลูก
มันห่วงหนังห่วงอืม
อามามาลงละ แต่ผักแหน่กับแหน่ผักทอง
แข็ง
ลูกแม่มาขอไปกินมาอือ
น้ำแข็งอายุมาดำ
คิดกระยามันตั้งแต่สัก
ให้มันเย็น
อืม ไปข้างนอกนี่ฮะมันติดเลื่อน
โอ้ เออ
เออ
โอ้มันเห็ดผักเนาะมันเอาหนักแกงมาปอบ
อันนี้คนน่ะ
เดี๋ยวนี้อยากน้ำแข็งเอามาขอบ
หมูแล้วไก่มันเย็นมันหมูเย็นเป็นใดตัวตัว
อืม
ใช่ไหมกินเกลือมันน้ำโค้ง
หมา พาไปสี่ละตีนแบบโตแม่
ร้านไผ่กินอยู่เพื่อนบ่
อืม
ฮะ
โตนั่น
โอ้
ดูเลยบ่
ยังเรื่องว่าจะกินแกงหน่อไม้ก็จะกิน
เฮ้ยใส่เลย
นะครับ
ฮะ จะกินแกงหน่อไม้
ลูกจะน่ากินหน้าเลยจ้ะ
นะ บ่จ่อย
มันเจาะเลยถูกก็มีคือ
น่ะ เอาน้ำแข็งมาใส่ตู้นะครับ
น้องกินน้ำ น้องกินน้ำนั่นนะ
จีกันในทางนั้น พอดำนอนแล้วบ่ลงมาเห็นหน้าบ่ปีนี้ ยายได้ลูกไผ่บ่ผ่านหรือเปล่า
เพื่อชักเรา
เฮ็ดงานอยู่เวียง
ในงานเรื่อง
ฝีมือมัวจอยแกงหน่อไม้เลย
ที่มาเองนะ
ฝีมือมึงหรือฝีมือมันร้านไผ่เนี่ย
ไปแกงมา
ไผ่แกง
ที่ที่กระดาษเอง
อืมจอยแกงหน่อไม้
ที่ท่าแขว
จริงๆแล้วก็แขวอีบ้า
ห้าง
อืม
ทำไมตอนนี้
แล้ว
ลองมีมันอย่างแสบเนาะลองอื้อหวาน
บอก
ชิ้นอื่นเนี่ย ต่อหน้าเนี่ย
นะ
ล่าแล้วพี่น้องไปซื้อสดก่อนมันแกง่วงนอนเลยนะ
โอ้ยยังมาเสียง
ทุกคนมันยังเออแชร์กระทั่งนะลูก
ทำอย่างเดียว
กระทั่งเปื่อนมันจะลูกขั้นบ่มีก็บ่เปื่อนก็จะเลย
ม่วงเพิ่ม
ใส่หน้า
มันหล่นได้เนาะ
มันเพิ่ม
มันหล่นมันหล่นมันหล่นมันถ้ามันหล่นนะก่อนนะ
ผมมัน
โอ้ตัว
ไม่ยากคือหมาหนึ่ง
ตัวผูเซ็ตัวผูหวานน่ะตัวห้องอีโบนะ เขากินว่ะ
จับมันโดน
กินกินเปล่าๆทั้งร้าน
อืม บ่ใส่ดูล่ะ โอ้ย จะได้แบบแกงเลย
ได้เก็บกิน
ใส่มือหนึ่งมือสองกับหมวก
เอาคือว่าบ่วงหนึ่งห้ามหายเลยบ่วงบ่ตักนะ
ล่างเลย ให้กินเลยนะ
ให้ตักคืออะไรดิ
พูดนะพี่ในทงพูด
นี่เรียกบ่วง
ใส่กระบะเขา
นี่มันป่า ไม่เลย
โอ้ยครับ โอ้โห
เอาที่เดิน
ห้ามมึงเด็ก
ซ่า
นี่นั่นน่ะ
เนี่ยปากเก็บข้อให้
เอา
เนี่ย
ตอนแรกว่าอะไรลงไปลงเรือแล้ว มาแหลกเลย
สุดใหญ่นะ
ตากแดดแล้ว อืมมีทำหัว
มันมาที่เขาแล้วก็ไม่ออก นี่นะ เจอมาแล้วเขาหรือว่า เรื่องเราแบบ
ว่างไหม
โอ้ย
พาน้องขึ้นไปงานอีกแล้ว
ห่อนแดดบ่ ไป ได้นะ
น้ำลายดีนะ นี่หน่อยหน้ามึงว่าเนี่ย มึงกินอะไรกูจะกินมึงเอาไปถาม
นี่นี่ก็มี ตุ๊กหัว
ไม่เนี่ย
แม่แม่งามแล้วเก็บแม่บอกมีเด็กกับแม่ เต็ม
มาก่อน ของหนักอ่ะ จ่อยนะ
แม่แม่แม่ ภาษา
บอกหมาเมื่อน้ำแม่เนาะ
อ้า แม่เกิดแม่มันหวานหนังนะ
เมื่อระวังเนี้ย โอ้ เจ้าก็มาหาขี่รถแถวทาง เพื่อนกอง
บ่มักบ่ได้
มันสิ
อ้า อ่ะกูกลัว
น้ำไม่ได้ใช้นะ น้ำหมอง
ลงบ่ลง กูกินได้พี่
ดาวปีหมดบ้านเฮาเนาะ
เบิด
สมบัติ
ไปบ้านเขาแจ้งกับ อยู่ทางดำมือมืด
ใช้เครื่องไปแล้ว
อ่าจ้ะ
ลงบ่ลงได้ยังไงเนี่ย
เรื่องอย่างมาก
บ่ลง บ่ลง แม่ มาเชื่อเอาเอาไป
แซ่บ
ไป
น้องโตเด้อ
ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง